สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมฤดูใบไม้ร่วงของประเทศเยอรมนีนะคะและนี่ก็คือวิวทิวทัศน์ต้นไม้ที่เปลี่ยนสีนะคะในฤดูใบไม้ร่วงในหมู่บ้านของหน่อยที่หน่อยพำนักอาศัยอยู่ค่ะบางช่วงบางตอนก็อยากเป็นสีเหลืองบ้างสีเขียวบ้างนะคะและนี่ก็ร่วงลงมาเต็มพื้นเลยค่ะดอกไม้ตรงนี้เป็นดอกไม้ที่อยู่ในระเบียงบ้านของหน่อยนะคะแล้วก็ถ่ายไปก็จะเห็นพื้นหญ้าสีเขียวนั้นจะไม่เห็นพื้นหญ้าแล้วนะคะมีแต่ใบไม้ร่วงเต็มเลยค่ะ และแล้วเราก็เห็นรุ้งกินน้ำนะคะนี่คือบรรยากาศที่เราขับรถไปทำธุระบนทางด่วนนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เห็นรุ้งกินน้ำก็เลยถ่ายรูปให้เพื่อนๆชมค่ะนอกจากเห็นรุ้งกินน้ำแล้วชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะที่เราถ่ายบนรถในขณะนั่งรถอยู่นะคะพระอาทิตย์ตกดินก็สวยมากเลยค่ะบางช่วงบางตอนก็ได้ภาพสวยบางช่วงบางตอนก็ได้ภาพแบบที่เห็นค่ะแต่สรุปแล้วก็เป็นก็คือเป็นรูปพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามมากๆเลยค่ะบนทางด่วนในประเทศเยอรมนีช่วงตอนเย็นนะคะเพื่อนๆแล้วฝนก็ตกด้วยค่ะฝนตกเราก็ถ่ายคลิปไปค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วงในบริเวณบ้านของหน่อยนะคะเพื่อนๆก็จะมีทางเดินในสวนสาธารณะนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับหมู่บ้านค่ะบางทีหน่อยก็ถ่ายแนวตั้งบางทีก็ถ่ายแนวนอนนะคะอันนี้เป็นภาพในระเบียงบ้านของหน่อยค่ะและก็มีทั้งภาพนิ่งที่สวยงามด้วยนะคะแล้วก็มีดอกไม้พวกนี้จะบานในฤดูใบไม้ร่วงนะคะเป็นพืชที่สวยงามแต่ว่าห้ามกินนะคะเพื่อนๆช่วงเดือนกันยายนช่วงเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะดอกไม้ชนิดนี้ก็จะบานค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะไม่รู้จักแล้วนี่ก็เป็นพวกดอกไม้แบบเป็นไม้ประดับตระกูลเบอร์รี่นะคะและนี่ก็ดอกลิลลี่ค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในห้องของหน่อยนะคะอยู่ในบ้านในแจกันบ้านนะคะแล้วก็สวยงามมากบานนะกลิ่นหอมหอม อ่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นดอกไม้ในระเบียงค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนทางด่วนนะคะเพื่อนๆเรานั่งรถบนทางด่วนนะคะแล้วก็ไปทำธุระแล้วทีนี้ก็เห็นใบไม้ต้นไม้ริมริมข้างทางด่วนนะคะมันจะเปลี่ยนสีเวลาแดดออกแล้วมันจะสวยมากบางช่วงเป็นสีเหลืองบ้างสีน้ำตาลบ้างสีส้มบ้างนะคะเพื่อนๆบางทีก็เป็นสีเขียวสลับกันไปค่ะก็เอารูปบนทางด่วนมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ชมวิวทิวทัศน์บนทางด่วนต่อเลยนะคะเพื่อนๆและนี่ก็เป็นในหมู่บ้านของหน่อยนะคะหลังจากเลิกงานมาแดดออกเห็นใบไม้ร่วงก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆเห็นนะคะและนี่ก็เป็นมุมระเบียงอีกแล้วคือบางวันก็จะมีฝนตกบางวันก็จะมีลมพัดนะคะเพื่อนๆแล้วบางวันก็แดดออกเราก็เลยเอาบรรยากาศใกล้ๆกับระเบียงของเราในแต่ละวันนั้นมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นภาพแบบแนวแบบแนวนอนนะคะ ก็จะเห็นว่าใบไม้ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีนะคะ มีน้ำตาลบ้างส้มบ้างเหลืองบ้างนะคะ แต่ในขณะที่หน่อยบรรยายคลิปนี้นะคะ ใบไม้ตรงระเบียงตรงนี้เนี่ย ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีใบไม้แล้วค่ะ ร่วงหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นอีกแล้วค่ะในบริเวณระเบียงบ้านของหน่อยนะคะ บางครั้งแฟนเราก็บอกว่าเอ้ยมา มาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปสินี่ลมกำลังพัดแล้วก็จะเห็นใบไม้ร่วงเต็มพื้นหญ้าเลยค่ะ เราจะไม่เห็นหญ้าสีเขียวเลยค่ะ เห็นแต่ใบไม้ที่ร่วงลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้ก็มีลมพัดแรงมากเลยนะคะเพื่อน
เราก็เลยเอ่อมาอัดคลิปนะคะ เพราะว่าจะเห็นใบไม้ร่วงด้วย แล้วก็จะได้ฟังเสียงลมพัดที่เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ และนี่เป็นคลองในเมืองนะคะ หน่อยมาช้อปปิ้งในเมืองหน่อยก็เลยถ่ายรูปน้ำในคลองค่ะ พอดีฝนตกมานะคะ เพื่อนๆอากาศก็เย็นๆน้ำในคลองก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ในระเบียงบ้านหน่อยอีกแล้วค่ะ ตอนช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วท้องฟ้ามันสวยงามเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วแฟนเราก็เลยบอกว่ารีบมาถ่ายรูปจะได้เห็นภาพสวยๆค่ะนี่ก็เป็นใบไม้นะคะ ตอนช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ บางต้นนี่แดงทั้งต้น บางต้นก็เหลืองนะคะ บางต้นก็น้ำตาลค่ะ เพื่อนๆ เป็นวิวทิวทัศน์บริเวณแถวบ้านหน่อยค่ะ และนี่ก็แอปเปิลนะคะ เพื่อนๆ แต่ช่วงนี้แอปเปิลร่วงหมดต้นแล้วนะคะ ต้นแอปเปิลก็ไม่มีใบไม่มีลูกแล้วค่ะ อันนี้หน่อยถ่ายตอนที่แอปเปิลยังร่วงไม่หมดนะคะ อ่า นี่ก็เป็นใบไม้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็นี่ก็ใบไม้อีกแล้วค่ะ นี่เป็นต้นตำแยนะคะ ยังเขียวอยู่เลยค่ะ เพื่อนๆตำแยฝรั่งค่ะ ใบไม้ในป่านะคะ เพื่อนๆ แล้วก็วิวทิวทัศน์บริเวณรอบบ้านหน่อยนะคะ ลูกนี้ไม่รู้เรียกลูกอะไรนะคะ เราชอบเก็บมาโยนเล่นค่ะ เป็นสีขาวก็จะขึ้น ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงกันยาตุลานี้แหละค่ะ และก็เมื่อวานนี้เองก่อนวันที่เราจะอัดคลิปภาคบรรยายเสียงเนี่ยช่วงตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็นกว่าอากาศก็เย็นนะคะเพื่อนๆหน่อยก็ออกจากบ้านนะคะมาถ่ายรูปบริเวณป่ารอบๆบ้านวิวทิวทัศน์ในบรรยากาศเดือนพฤศจิกายนนะคะวันที่หน่อยอ่าคลิปที่เห็นเนี่ย ภาพนี้นะคะเพื่อนๆคือภาพของเดือนพฤศจิกายนค่ะก่อนที่หน่อยจะมาอัดคลิปนี้แหละค่ะแล้วก็มีฝนตกก็มีน้ำขังนะคะแล้วก็เห็นพระจันทร์ด้วยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าใกล้จะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วนะคะอีกไม่กี่วันอีกอีกหนึ่งวันกว่าก็จะเป็นวันลอยกระทงนะคะ แต่คลิปที่หน่อยปล่อยเอ่อที่หน่อยปล่อยนี้อาจจะปล่อยช้ากว่านะคะหมายถึงว่าหลังจากเทศกาลลอยกระทงผ่านไปแล้วค่ะนั่นก็คือแหล่งน้ำที่อยู่ในพื้นหญ้านะคะเพื่อนๆที่ฝนตกแล้วก็น้ำก็ขังไว้ในพื้นหญ้าค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะประมาณหกโมงกว่าเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆหน่อยเดินเล่นแล้วก็มาเดินถ่ายวิวทิวทัศน์นี่แหละค่ะนี่ก็เป็นแหล่งน้ำในพื้นหญ้านะคะนั่นเนี่ยพระจันทร์ค่ะเพื่อนๆเห็นพระจันทร์แล้วค่ะแล้วก็เป็นสระน้ำทะเลสาบอยู่ใกล้กับหมู่บ้านหน่อยนี่แหละค่ะเป็นทะเลสาบที่เขาขุดขึ้นมานะคะเพื่อนๆเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้และนี่ก็เป็นดอกที่บานในช่วงนี้นะคะชื่อดอกอะไรไม่รู้จักค่ะรู้แต่ว่ามันสวยก็เลยถ่ายเป็นคลิปมาให้เพื่อนๆดูค่ะนี่ก็เป็นดอกที่ชอบบานในฤดูใบไม้ผลิแต่บางทีก็หลงมาในฤดูใบไม้ร่วงนะคะและนี่เป็นทางของทางวิ่งจักรยานค่ะเขาจะ สกรีนเอาไว้นะคะช่วงที่เขาปั่นจักรยานแข่งกันนะคะก็มาเห็นบรรยากาศในทะเลสาบเพื่อนๆจะเห็นว่าต้นไม้นี่ก็คือใบไม้ร่วงหมดแล้วต้นไม้เหลือแต่กิ่งค่ะหาความเป็นสีเขียวไม่มีแล้วทะเลสาบตรงนี้น้ำก็เย็นมากเลยนะคะแล้วก็มีน้ำพุที่เขาทำไว้ในกลางทะเลสาบเพื่อเพิ่มออกซิเจนนั่นเองค่ะ ชมต่อเลยนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศและวิวรอบๆทะเลสาบนะคะและนั่นก็เป็นโรงแรมรวมทั้งร้านอาหารด้วยค่ะช่วงนี้อากาศเย็นนะคะเพื่อนๆคนก็ไม่ค่อยมาเดินแล้วนะคะช่วงที่หน่อยมาเดินนี้แล้วแทบจะไม่มีคนแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันหนาวเกินไปค่ะเห็นแต่ว่าพื้นหญ้าเขียวอย่างนี้แต่หนาวมากๆเลยนะคะ หนาวจนแบบว่ามือเย็นเจี๊ยบเลยค่ะและแล้วเราก็ให้มาชมนกเป็ดน้ำในทะเลสาบนะคะหนาวขนาดไหนสำหรับนกเป็ดน้ำไม่เคยหนาวค่ะยังว่ายน้ำเล่นกันอยู่ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของทะเลสาบนะคะก็จะได้ยินเสียงเออจะได้เห็น น้ำไหลลงสู่ทะเลสาบนะคะ ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งทางนี้เขาจะค่อยๆปล่อยน้ำออกมาเข้าไปสู่ทะเลสาบค่ะและนี่เป็นตึกในเมืองนะคะเพื่อนๆเมืองที่หน่อยไปช้อปปิ้งค่ะ หน่อยก็ถ่ายเอาเฉพาะตึกตรงตำแหน่งที่สวยมานะคะ และแล้วเราก็กลับบ้านนะคะ มาทอดไส้อั่วกินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีกะเพราหมูด้วยค่ะ มีใบกะเพราอ่านี่ก็เป็นผัดกะเพราหมูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีไข่ดาวด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นผัดฉ่าทะเลรวมอร่อยอร่อยค่ะ และแล้วตอนเย็นเราก็ดื่มแชมเปญกับน้ำส้มนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงพร้อมกับไวน์ร้อนด้วยค่ะ